สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูชื่อครูยุวดีนามนินนะคะเรียกเล่นๆว่าครูกวาง ครูมาจากโรงเรียนชุมชนไมตรีอุทิศค่ะครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ เรื่องที่ครูจะมาสอนวันนี้คือเรื่องการแก้โจทย์ปัญหา การบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะไม่ยากอย่างที่คิดเลยอย่าเพิ่งหนีครูไปไหนนะคะเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะเราจะต้องมาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะข้อแรกเลยนักเรียนจะต้องสามารถแก้ปัญหาในโจทย์ปัญหาที่นักเรียนเขียนได้อย่างถูกต้องนะคะข้อที่2นะคะนักเรียนต้องสามารถใช้ความรู้และทักษะทางคณิตศาสตร์มาใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องนะคะข้อสุดท้ายเลยนะคะที่นักเรียนจะต้องมีกันทุกคนคือนักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนอีกหนึ่งรอบนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะพร้อมเรียนกันหรือยัง วันนี้ครูกวางจะพาเรามาแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละกันค่ะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะอย่าเพิ่งเบื่อครูกวางค่ะวันนี้ครูกวางจะมาสอนเทคนิคการแก้โจทย์ปัญหามีอยู่3ขั้นตอนเองค่ะนักเรียนขั้นตอนที่1นะคะครูกวางอยากให้นักเรียนอ่านโจทย์ก่อน1รอบให้จบนะคะพออ่านโจทย์แล้วนักเรียนจะต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างและโจทย์ถามอะไรกับเรานะคะข้อ2ค่ะครูกวางจะให้เราใช้แผนภาพบาร์โมเดลในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ข้อที่3นะคะนักเรียนจะต้องแสดงวิธีทำและหาคำตอบได้อย่างถูกต้องนะคะนักเรียนคงคิดแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะทำยังไงดีถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะครูกวางจะพามาแก้โจทย์ปัญหากันนะคะมาดูตัวอย่างโจทย์ที่1กันเลยนะคะ ผ้าผืนหนึ่งยาว6 เศษ 1 ส่วน 4 เมตรนะคะใช้ตัดเสื้อไปแล้ว1 เศษ 3 ส่วน 8 เมตรนะคะโจทย์ถามว่าจะเหลือผ้ากี่เมตรนะคะมาดูวิธีคิดกันนะคะนักเรียน วิธีคิดนะคะเราทำเป็นแผนภาพนะคะผ้ายาว6 เศษ 1 ส่วน 4 เมตรนะคะตัดเสื้อไปแล้ว1 เศษ 3 ส่วน 8 เมตรโจทย์ถามว่าผ้าที่เหลือจะยาวกี่เมตรนะคะมาดูวิธีทำกันนะคะนักเรียนผ้าผืนหนึ่งยาว6 เศษ 1 ส่วน 4 เมตรเนี่ยเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะเราจะต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อนนะคะนักเรียนนักเรียนพอจะจำได้ไหมเอ่ยการแปลงเป็นเศษเกินแปลงเป็นยังไงคะ เศษเกินทำยังไงคะนักเรียน เอาตัวล่างใช่ไหมคะ เอาตัวส่วน คูณกับจำนวนนับด้านหน้าแล้วบวกกับตัวเศษด้านบนใช่ไหมคะ แล้วตัวส่วนจะคงเดิมใช่ไหมคะ อย่างข้อนี้ครูจะแปลงให้ดูก่อน1ข้อนะคะ เอา6เอา4นะคะ ไปคูณกับ6แล้วบวกกับ1นะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือเลข4เหมือนเดิมก็จะได้เป็นเศษ25ส่วน4เมตรนะคะ ใช้ตัดเสื้อไป1เศษ3ส่วน8เมตรนะคะ แปลงได้เป็นเศษ11ส่วน8เมตรนะคะ เขาถามว่าผ้าที่เหลือเหลือคืออะไรคะนักเรียน เหลือคือเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องเอาเศษส่วนที่เราแปลงเป็นเศษเกินมาลบกัน แต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ตัวส่วนทั้งสองอันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะลบเศษส่วนไม่ได้ เราต้องแปลงตัวส่วนด้านล่างให้มีค่าเท่ากันก่อนใช่ไหมคะ มี4กับ8นักเรียนทำเลขอะไรคะ เลขน้อยใช่ไหมคะ คือเลข4ทำ4ให้เป็น8โดยการคูณ2ทั้งบนและล่างใช่ไหมคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเศษ50ส่วน8ลบด้วยเศษ11ส่วน8ตานี้ลบได้หรือยังคะนักเรียน ลบได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะตัวส่วนด้านล่างเท่ากันแล้วเป็นเลข8ด้วยกันเลย ก็จะได้50ลบ11ใช่ไหมคะ ก็เหลือเศษ39ส่วน8นักเรียนจะตอบว่าเศษ39ส่วน8ก็ได้ หรือจะตอบเป็นจำนวนคะก็ได้นะคะ ถ้าเป็นจำนวนคะก็จะได้เป็น4เศษ7ส่วน8นะคะนักเรียน ต่อมาเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่2กันนะคะนักเรียน กิฟวิ่งออกกำลังกายเศษ1ส่วน2ชั่วโมง เดินอีกเศษ7ส่วน12ชั่วโมง โจทย์ถามว่ากิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดกี่ชั่วโมง คำว่าทั้งหมดคือเครื่องหมายอะไรคะนักเรียน คิดอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ คือเครื่องหมายบวกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกันนะคะนักเรียน กิฟวิ่งออกกำลังกายเศษ1ส่วน2ชั่วโมง กิฟใช้เวลาเดินอีกเศษ7ส่วน12ชั่วโมง เวลาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ต้องเอามาบวกกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำนะคะนักเรียน กิฟวิ่งออกกำลังกายเศษ1ส่วน2ชั่วโมงแล้ว ไม่ต้องแปลงใช่ไหมคะ เพราะไม่เป็นจำนวนคะ เดินอีกเศษ7ส่วน12ชั่วโมง ก็ไม่ต้องแปลงเหมือนกัน นักเรียนสังเกตไหมคะว่าก่อนที่เราจะเอามาบวกกันนักเรียนดูตัวส่วนนะคะ ส่วนด้านล่างเท่ากันหรือยังคะ ยังไม่เท่า แสดงว่าเราต้องแก้ตัวส่วนด้านล่างก่อน โดยหาตัวเลขมาคูณใช่ไหมคะ นักเรียนว่าแก้2หรือแก้12ดีคะ แก้เลขน้อยใช่ไหมคะ มาดูนะคะ เราก็แก้เลข2นี้ ให้มีส่วนเป็น12นะคะนักเรียนโดยการคูณด้วย6ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ6ส่วน12บวกเศษ7ส่วน12ตอนนี้บวกกันได้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนเพราะตัวส่วนด้านล่างเท่ากันแล้ว เอา6มาบวกกับ7เลยก็ได้เป็น13ส่วน12หรือเศษ13ส่วน12นั่นเองนะคะนักเรียน ถ้าเราแปลงเป็นจำนวนคะก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน12ชั่วโมงนะคะนักเรียน ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อที่3กันเลยนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างข้อที่3กันนะคะ ส้มซื้อไก่1เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ซื้อไก่มากกว่าปลาเศษ3ส่วน10กิโลกรัม โจทย์ถามว่าส้มซื้อปลามากี่กิโลกรัม นักเรียนอ่านโจทย์ไปแล้ว1รอบ นักเรียนพอจะคิดได้ไหมคะว่าปลากับไก่ ถ้าโจทย์ถามหาปลาแสดงว่าปลาต้องน้อยกว่าไก่ใช่ไหมคะ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ต้องเอาไปทำอะไรคะนักเรียน เอาไปลบนั่นเอง มาดูวิธีคิดกันนะคะ ไก่1เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ปลาเศษ3ส่วน10กิโลกรัม โจทย์ถามว่าส้มซื้อปลามากี่กิโลกรัม ต้องเอาไปลบใช่ไหมคะนักเรียน มาดูวิธีคิดนะคะ ส้มซื้อไก่1เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ในที่นี้เป็นจำนวนคะ หนูต้องแปลงให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ แปลงได้เป็นเศษ6ส่วน5กิโลกรัม ซื้อไก่มากกว่าซื้อปลาเศษ3ส่วน10กิโลกรัม โจทย์ข้อนี้เอาไปลบใช่ไหมคะ ดังนั้นส้มซื้อปลาเศษ6ส่วน5กิโลกรัม ลบเศษ3ส่วน10กิโลกรัม ในที่นี้ยังลบกันไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนด้านล่างทำไมคะลูก ยังไม่เท่ากัน เราแก้เลข5ให้เป็น10โดยการเอา2มาคูณทั้งบนและล่าง เปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นเศษ12ส่วน10ลบเศษ3ส่วน10ก็จะได้เป็นเศษ9ส่วน10กิโลกรัมนั่นเอง ค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างที่4กันนะคะ เชือกเส้นหนึ่งตัดไปใช้แล้วเศษ5ส่วน8เมตร เหลือเชือก1เศษ3ส่วน4เมตร โจทย์ถามว่าเดิมเชือกเส้นนี้ยาวเท่าใด คำว่าเดิมเชือกเส้นนี้ยาวเท่าใดนักเรียนคือเอาไปทำอะไรกันคะ เอาไปบวกกันใช่ไหมคะ มาดูวิธีคิดกันค่ะ เชือกที่ตัดไปใช้แล้วคือสีเขียวนะคะ เศษ5ส่วน8เมตร เหลือเชือกอีก1เศษ3ส่วน4เมตรเป็นสีชมพูนะคะ การที่เราจะหาว่าเชือกเดิมเนี่ยยาวเท่าไหร่ เราต้องเอาทั้งสองส่วนนี้มาทำอะไรกันคะนักเรียน เอามาบวกกันใช่ไหมคะ มาดูวิธีทำค่ะ เชือกเส้นหนึ่งตัดไปใช้เศษ5ส่วน8เมตร เหลือเชือกอีก1เศษ3ส่วน4เมตร มันเป็นอะไรคะนักเรียน เป็นจำนวนคะ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เปลี่ยนแล้วได้เป็นเศษ7ส่วน4เมตร จากนั้นเอามาบวกกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเดิมเชือกเส้นนี้ยาว เศษ5ส่วน8บวกเศษ7ส่วน4นักเรียนคิดว่าบวกกันได้หรือยังคะ มันยังไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะตัวส่วนด้านล่างยังไม่เท่ากัน แก้4ให้เป็น8โดยเอาเลข2มาคูณทั้งบนและล่างนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ5ส่วน8บวกเศษ14ส่วน8ก็จะได้เท่ากับเศษ19ส่วน8เมตร หรือเราจะตอบเป็นจำนวนคะได้ว่า2เศษ3ส่วน8เมตรนั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตัวอย่างสุดท้ายกันแล้ว ครูคิดว่านักเรียนคงจะมีทักษะในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเศษส่วนกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ วันเสาร์ตาลอ่านหนังสือได้เศษ3ส่วน8เล่ม วันอาทิตย์อ่านได้น้อยกว่าวันเสาร์อยู่เศษ5ส่วน24เล่ม โจทย์ถามว่าวันอาทิตย์ตาลอ่านหนังสือได้เท่าใด วันอาทิตย์อ่านได้น้อยกว่า น้อยกว่าเป็นเครื่องหมายอะไรคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ มาดูวิธีคิดกันค่ะ วันเสาร์อ่านได้เศษ3ส่วน8เล่ม วันอาทิตย์อ่านได้น้อยกว่าวันเสาร์อยู่เศษ5ส่วน24เล่ม วิธีทำนะคะ วันเสาร์ตาลอ่านหนังสือได้เศษ3ส่วน8เล่ม วันอาทิตย์อ่านได้น้อยกว่าวันเสาร์เศษ5ส่วน24เล่ม ดังนั้นวันอาทิตย์ตาลอ่านหนังสือได้เศษ3ส่วน8ลบเศษ5ส่วน24จะเท่ากับ นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวส่วนด้านล่างไม่เท่ากัน เราแก้ตัวส่วนก่อนคือแก้เลข8เอา3มาคูณทั้งบนและล่าง ก็จะได้เป็นเท่ากับเศษ9ส่วน24ลบเศษ5ส่วน24นะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษ4ส่วน24นักเรียนสังเกตนะคะว่าเศษ4ส่วน24เราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ก็คือตัดได้เป็นเศษ1ส่วน6นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ วันอาทิตย์ตาลอ่านหนังสือได้เศษ1ส่วน6เล่มนั่นเองนะคะ
ค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ การแก้โจทย์ปัญหา การบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละ ครูคิดว่านักเรียนคงจะพอมีทักษะในการแก้โจทย์ปัญหากันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เพื่อทบทวนความเข้าใจของสัปดาห์นี้ ครูกวางมีการบ้านมาให้นักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนมีแบบฝึกหัดเล่ม2กันทุกคนใช่ไหมคะ ค่ะครูกวางให้ทำวันนี้คือในหน้า 18 นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วสามารถส่งครูประจำวิชาได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ